บริหารอย่างไร จะให้มันเกิดความเจริญ เบื้องต้นก็ บริหารตน ตนนี่สำคัญที่สุด
เดี๋ยว ผมจะหยุด
เราจะบริหารตนอย่างไร
ไปแล้วก็ตั้งไว้เดี๋ยวผมจะตามขึ้นไปเด้อ
ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด ในหลักของการบำเพ็ญประโยชน์ ท่านจะมีอยู่สองแนว แนวตั้งกับแนวนอน แนวตั้ง ประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ประโยชน์ในภายภาคหน้า ประโยชน์อย่างยิ่ง อันนี้เราต้องบริหารตน
ฝนกำลังมา ฝนกำลังมา
ประโยชน์แนวนอน ประโยชน์ตน ประโยชน์คนอื่น ประโยชน์ทั้งสอง อันนี้เราจะบริหารตนอย่างไร ให้มันเกิดประโยชน์ อันนี้มันต้องใช้ปัญญา ใช้การศึกษา ใช้การพัฒนา แต่ว่าปัญญาเนี่ยมันก็ต่างกันอยู่นะ แต่ว่ามันก็พัฒนาได้ อย่าไปดูถูกเวลาเห็นคนโง่ เห็นคนไม่ฉลาด ถ้าเขามีความเพียร มีความอดทนฝึกฝน
ตอนนี้ก็รอฝน
เรียนเนี่ยมันเรียนทันกัน
รอฝนตก
ให้ว่าจบปริญญาตรีแล้วก็หยุด บางทีคนเรียนจนเฒ่า เรียนจนจบปริญญาเอกเท่าๆ
ไม่ละ 2 บาท
อันนี้มันอยู่ที่การ พัฒนา พวกเราเนี่ยมาเพื่อพัฒนา
สาธุครับ
แต่ว่าเราจะพัฒนาในแนวทางศาสนา ไม่ได้พัฒนาไปในแนวทางโลก เราจึงมาเน้นที่ตนเอง เราจะเอาประโยชน์ตนได้อย่างไร ที่เรามา ถ้าพูดแบบ โลกโลกมันเห็นแก่ตัวเนี่ย แต่ว่าในการแสวงหาประโยชน์ตนในธรรมนี่ มันไม่ใช่เห็นแก่ตัว มันเป็นการทำลาย ความเห็นแก่ตัว เพราะว่าการแสวงหาทางธรรมเนี่ย มันไม่เหมือนกับการแสวงหาทางโลก
อยู่บ้านผมยายดำเนาะ
ทางโลกนี่แสวงหาเพื่อให้ได้มาให้มีความสุข แต่ว่าทางธรรมนี่ แสวงหาเพื่อการไม่มีแล้วให้มีความสุข มันต่างกันอยู่นะ แสวงหาเพื่อให้มี แล้วเขาก็มีความสุข มีอะไรก็แล้วแต่
สวัสดี
ระหว่างแสวงหาแล้วไม่ให้มี แล้วมีความสุข เราจะเอาอะไร
นี่นะ
ถ้าแบบโลกโลกก็จะบอกว่า ก็ต้องให้มี ให้มีให้ได้ให้เป็น จะมีความสุข แต่ว่าการแสวงหาในการได้มาแล้วมีความสุขนี่ มันจะมีความไม่เที่ยง ความทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ตามมา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องแบกรับ เป็นเรื่องที่จะส่งผลให้เราต้อง ทุกข์
พระอาจารย์กลัวฝนตกนะครับ เตรียมพร้อมไว้ละ
อย่างได้มาก็ต้องเหนื่อย
ทั้งร่มทั้งเสื้อกันฝน แน่นอนจริงๆ
รักษาไว้ก็ลำบาก สูญหายไปก็เสียใจ
ทั้งหมวก ครบ
เนี่ย ถ้ามีความสุขจากการได้มา มันจะมีผลตามมาอีก เหนื่อยกับการแสวงหา ลำบากกับการดูแลรักษา
เจริญสุขเจริญธรรมนะครับ ก็
สูญหายไปก็
บ่ายของวันนี้นะครับ
เหนื่อย เสียอกเสียใจโศกกับปริเทวทุกข์
หลังจากฉันภัตตาหารเช้า 11 โมง
จากการพลัดพราก
ก็พา ออกเดินทางจากวัด
จากการที่ต้องสูญเสีย อันนี้ความสุขจากการได้เนี่ย
สำนักสงฆ์ หนองหญ้าแก้วนะครับ
มันจะมีความทุกข์ตามมา
จะไปที่ วัดป่า
แต่ว่าในทางธรรมเนี่ย
เขาลูกช้างครับ
แสวงหาความสุข จากการไม่ได้
ที่พักปักกลดของเย็นวันนี้
คือละลดละ
ระยะทางประมาณ
ปล่อยวาง
14 กิโลเมตร
ปล่อยวางในที่นี้ไม่ใช่ปล่อยทิ้งเลย
เดินทางมาแล้วประมาณ 6 กิโลกว่า
ถ้าปล่อยทิ้งนะมันเป็นการปล่อยวางของคนโง่
แล้วก็พัก เบรกนะครับ
ที่ผมเปรียบเทียบ
เหลือระยะทางที่จะเดินทาง
ถ้าเราจะปล่อยวางแก้ว
จากนี่ไปจากที่พักประมาณ
ถ้าปล่อยวางแบบคนโง่ก็คือวางเลย
เกือบ 8 โล นะครับ
พอวางแก้วแก้วก็ร่วงตกลงแตก
มาลุ้นกันครับว่าฝนจะตกหรือเปล่า ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่เข้ามา
กลายเป็นเศษแก้วกลายเป็น
รับฟังรับชมนะครับ
แก้วที่ใช้
เป็นกำลังใจให้
งานไม่ได้ แต่ถ้าคนปล่อยวางแบบมีปัญญา
ครับก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับ
เขาก็จะวางลงแล้วก็ปล่อย
อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันครับ
คือเอาแก้ววางลง
การได้เห็นสมณะก็เป็นมงคลอย่างยิ่ง
แล้วก็ปล่อยมือ แก้วนั้นก็ไม่แตก
ครับ หลวงพ่อก็
สามารถเอามาใช้ประโยชน์ใหม่ได้
บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางใจ
อันนี้คือปล่อยวางด้วยปัญญา
บุญกราบบุญไหว้เข้าทางมือ
แต่ถ้าปล่อยวางแบบโง่ๆ
ครับก็ มีแก่อนุโมทนาสาธุบุญก็ขอให้ทุกท่านมีส่วนร่วมแห่งบุญแห่งธรรมด้วยกันกับคณะสงฆ์
คือปล่อยทิ้ง ปล่อยแบบไม่รับผิดชอบก็มีปัญหาตามมา
ที่
ปล่อยแบบความมักง่ายความเห็นแก่ตัว
ฝึกตน ในเส้นทางของการโดย ธุดงควัตร
การแสวงหาทางธรรม
อีก
จึงต้องใช้ปัญญา
ให้ได้ฝึกตนนะครับ
เพื่อไม่ให้มันทุกข์กลับมาอีก
ให้ได้ฝึกตน
การแสวงหาเพื่อแสวงหาความ
อยู่ที่ใจการดูใจของเราเองนะครับ
พ้นทุกข์
พิจารณาใจตัวเอง
คือความสุข
ความอดทน
ทุกข์กับสุขมันก็อยู่ด้วยกันเหมือนประหลอด
เพราะความเพียรนั้น
ถ้าเวลาความสุขมันเกิดขึ้นความทุกข์มันก็ลดเวลาความทุกข์มันเพิ่มขึ้น
เราจะ พ้นทุกข์ได้ด้วยความเพียร ความเพียร
ความสุขมันลดเวลาความสุข
ต้องอาศัย
เพิ่มขึ้นความทุกข์มันก็ลด
การกระทำ
แต่ว่ามันแค่มีสองแท่ง
ฝึกฝน อดทน
ทางธรรมกับทางโลก
ผ่าน
ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนเป้าหมายไม่เหมือน
สถานการณ์เรียนรู้จากธรรมชาติครับ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม
พวกเราจึงมาแสวงหา
ไม่มากไปไม่น้อยไป
ความสุขเพื่อความพ้นทุกข์
ให้พอเหมาะพอควร
จากการไม่เอา
เหมือนพระพุทธเจ้าบอกทางสายกลาง
แสวงหาเพื่อไม่เอา
เป็นอย่างไรพ่อแม่ครูบาอาจารย์
แสวงหาเพื่อการละ
ทั้งหลายนั้นได้
ความสุขจากการไม่ได้เนี่ย
ออกธุดงค์
ถ้าเราพอใจกับการ
เมื่อสมัย
ละการปล่อยการวางกับการไม่ได้
ก่อนที่ท่านทั้งหลายนั้นจะแก่ชรา
มันไม่ต้องลำบากหา
ช่วงที่เป็น พระหนุ่ม
มันไม่ต้องยากในการรักษา
พรรษายังไม่พอ
และไม่ต้องมากังวลว่าจะต้องสูญ
การออกธุดงค์ก็ทำให้เรานั้นได้ไปในที่ต่างๆได้เรียนรู้
หาย หรือว่าใครมาลักใครขโมย
ประเพณี ผู้คน
เพราะเราไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งเหล่านั้น
ได้แผ่เมตตา ไปทั่ว ก็การเกิดการสะสมบุญบารมี
อันนี้การแสวงหาของเราประโยชน์ตรงนี้นี่
ครับไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ชาหลวงปู่เสาหลวงปู่เทศ
มันจึงต่างกัน อันนี้เราต้องพิจารณานะครับ
ท่านทั้งหลายนั้นก็ได้ผ่าน
เพราะว่ามันเป็นศิลปะ
จิตของธุดงควัตร
ในการดำเนินชีวิตชั้นสูง
ครับ
ที่พุทธเจ้าได้ตรัส
ได้ไปในที่ต่างๆก็ได้โปรดญาติโยม
ถ้าคนยังเป็นปุถุชนอย่างโลกโลกเนี่ย
พระพุทธเจ้าเองก็บอกครับ
บางครั้งก็จะมองสิ่งเหล่านี้ไม่ออก
ว่าท่าน พระภิกษุทั้งหลาย
อันนี้ไม่ใช่ผมเป็นพระอริยะนะครับ
เธอทั้งหลายจงจาริกไป เพื่อยังประโยชน์
แต่ว่าให้ได้เห็นว่าพุทธเจ้าท่านให้เราเรียนรู้สิ่งเหล่านี้
ตน ประโยชน์ ผู้อื่นด้วยความอ่อนโยนเมตตา
พวกเราจึงมาแสวงหา
ไปเพื่อ
เพื่อความไม่ได้
ตา ไปเพื่อ
เพื่อความไม่มีไม่เป็น
โปรด ไปเพื่อให้กำลังใจ ที่คนที่เห็น
อันนี้เราจะ
ก็ได้เกิด
ต้องพิจารณา
ความสุขความปิติ
ให้เห็นคุณค่าที่มันเหนือชั้นไปกว่าการได้
เกิดศรัทธา มากยิ่งขึ้นนะครับ ท่านทั้งหลายไม่ได้ปรารถนาให้มาศรัทธาในตัว
การบริหารตน ประโยชน์
ท่านนะครับแต่
ที่เราจะพึงให้มันเกิดในปัจจุบัน
เรามาปฏิบัติเพื่อดูศรัทธาในใจของเราเอง
ประโยชน์ในภายภาคหน้าประโยชน์อย่างยิ่ง
ก็เป็นหนทางอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่ปฏิบัติ
พวกเราทำประโยชน์ให้มันเกิดขึ้นกับตนเองหรือยัง
ไม่ได้หมายความว่าเหมาะกับทุกคน
เอาปัจจุบัน
แต่ถ้าเรายังมีร่างกายแข็งแรงก็ควรจะปฏิบัติ
ในการเป็นอยู่ในการประพฤติในการปฏิบัติ
เดินภาวนาเพียร ศึกษา
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องมีเหตุมันถึงจะมีผล
ไม่ยึดติด
ถ้าเราไม่สร้างเหตุ ผลมันก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราสร้างเหตุดี ผลดีก็จะเกิดถ้าเราสร้างเหตุไม่ดี
อันนี้ก็มีคณะ พระสงฆ์ประมาณ
ผลไม่ดีก็จะเกิด
270 กว่ารูปนะครับ ก็ธุดงค์จากเขาคิชฌกูฏไป
อย่างพวกเรามาเนี่ย อันนี้เรามาสร้างเหตุดี
ที่ ปราสาทเขาพนมรุ้ง
เหตุที่มันจะมีผล
ระยะทาง
ที่ให้มันเกิดคุณค่า
จากนี้ไปก็เหลือประมาณ
แต่ถ้าเรามาแล้วเราไม่สร้างเหตุ
10 กิโล 90 โล ก็จะไปถึงที่นั่นวันที่
คือไม่รับผิดชอบ
13 ตอนบ่าย
เวลาทำวัด ไม่ทำ นั่งสมาธิ ไม่ทำ เวลาเดินไม่เจริญสติ เวลาฉัน เราไม่พิจารณา
อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่าน
คือไม่ได้อยู่กับการปฏิบัติ ไม่ได้อยู่กับการขัดเกลา ไม่ได้อยู่กับการลดละทิฏฐิมานะ ผลเหล่านี้มันก็ไม่เกิด ถ้าเราอยากให้มันเกิดผล
นี่เป็นพ่อขาว
อยากให้ประโยชน์ อยากให้เกิดประโยชน์ตน เราจึงต้องฝึก บริหารตน ในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติ พวกเรานี่กำลังฝึกตนนะครับ ผมจึงพูดบ่อยๆว่า เรามาเพื่อฝึก ถ้าท่านคิดว่าท่านมาแล้วท่านต้องการความสะดวกสบาย ท่านอย่ามา ท่านมาแล้วท่านอยากอยู่ดี อยากกินดี อยากมีความ
นี่เป็นเส้นตะเข็บชายแดนนะครับก็จะไม่ค่อยมีบ้านคนเท่าไหร่
ตามใจตามกิเลสท่านอย่ามา เพราะว่ามาแล้วมันไม่มีสิ่งเหล่านี้ที่จะให้
เข้าเขตอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว
สิ่งที่ผมจะหาให้ท่านได้ คือความทุกข์ คือความลำบาก คือการฝึกตน และถ้าท่านมาแล้วท่านไม่ฝึกตน ท่านก็
สาธุสาธุสาธุ
ไม่ควรที่จะมาเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์
ส่วนร่วมบุญ ส่วนร่วมในบุญแห่งธรรมด้วยกันทุกท่าน
มันเป็นภาระ
ครับ
ของหมู่ของคณะของครูบาอาจารย์ แล้วมันก็ฝืนใจตนเอง
เห็น ไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้มีส่วนร่วมแห่งบุญได้
ในสิ่งที่เราอาจจะไม่พอใจว่าทำไมต้องตื่นทำไมต้องทำวัด
ครับก็เป็นการ เผยแผ่
ทำไมต้องฟังเทศน์
พระพุทธศาสนาก็มีหลายแง่
เราก็ไปในสิ่งที่เราอยาก
ให้เราได้เรียนรู้และศึกษา
จะอยู่อยากจะเป็น
ที่ท่านจะเห็นประโยชน์
แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเรามาฝึก
ค่า สิ่งเหล่านั้นหรือเปล่าผู้เห็นประโยชน์ก็ย่อมได้ประโยชน์
มันไม่มีข้อแม้หรอกครับ ไม่มีข้อแม้
ผู้ลงมือทำ ก็ย่อมเข้าใจ
ไม่ได้บอกว่าร้อน
มีประสบการณ์
ไม่ได้บอกว่าหนาว ถึงจะร้อนถึงจะหนาว คนมีปัญญาก็จะหาประโยชน์ แต่ว่าคนที่ ไม่สู้
ก็การนำของโดยพระอาจารย์
ก็จะมีข้ออ้างว่า
โนนะครับ ซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์
หนาว ที่ท่านกล่าวว่า
ที่ถือว่าเป็น
จะมีข้ออ้างว่าเพราะมันหนาวนัก
เอกอุ ในการธุดงค์
ร้อนนัก
เลยก็ว่าได้
เพราะเหนื่อยนัก เพราะลำบาก
ในปัจจุบันนี้ท่านทำให้ดู
ก็ไม่ทำ
อยู่ให้เห็น
แต่ว่าคนที่จะเอาประโยชน์เนี่ย
อย่าง เย็นให้ได้สัมผัส
จะไม่มีข้ออ้าง ไม่มีข้อแม้ หนาวก็สู้ร้อนก็สู้ ฝนก็สู้
ผู้เห็นประโยชน์ก็ย่อมได้รับประโยชน์นั้น
เหนื่อยก็สู้ เขาก็คนเราก็คน
ในเส้นทางที่คณะธุดงค์ผ่านไป
ฝึกตน บริหารตน
จะหาโอกาส
ถ้าเราบริหารตนไม่ได้
ได้ทำบุญกับคณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่ จำนวน
เราจะคิดว่าเราจะไปบริหารคนอื่น
200-300 รูป
เพราะว่าคนอื่นมันยาก
ใหญ่ที่มาจากทั่วประเทศ
ในส่วนที่จะให้เกิด
หลายวัด
เพราะว่าเขาก็คือคนอื่น แต่บางคนก็ว่าบริหารตนเองเนี่ยมันยากกว่าบริหารคนอื่น อันนี้มันก็แล้วแต่ คนนะครับ คือบางคนในบริหารตนได้แต่บริหารคนอื่นไม่ได้ แต่บางคนบริหารคนอื่น แต่ว่าตนไม่ได้ประโยชน์ก็มีนะครับ
ตอนนี้อยู่
แต่ว่าที่สำคัญคือ ต้องบริหารตน
ตะเข็บชายแดน
เรามีหน้าที่อะไร หลวงพ่อพุทธทาสบอก ธรรมะคือหน้าที่ ธรรมะคือความจริงสิ่งที่เราต้องยอมรับ ธรรมะคือหน้าที่สิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติ ก็คือให้เราได้เรียนรู้นะ ว่าอะไรคือความจริง ที่เราต้องเรียนรู้ที่เราต้องยอมรับ ที่เราจะปฏิบัติกับสิ่งเหล่านั้น
ก่อน
ให้มันอยู่ได้ ให้มันไม่ทุกข์
นะ
จนสามารถที่จะ อยู่เหนือความทุกข์ได้ คือเข้าใจ อันนี้พวกเราทั้งหลายจึงมาบริหารนะ บริหารตนด้วยธรรม ทำหน้าที่ในการเป็นอยู่ในการประพฤติในการปฏิบัติ บริหารคน คือต้องรู้จักใช้คน ให้มีหน้าที่อะไรยังไงเหมาะสม พุทธเจ้าท่านจึงยกย่อง พุทธสาวกมีเอตทัคคะ ไม่เหมือนกัน พระสารีบุตรพระโมคคัลลา อันนี้ก็ให้แต่ละคนที่สร้างบุญ คือมีความถนัด บริษัทที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะวิจัย ความสามารถของคนนะครับผมเคยอ่าน ของบริษัท CP เขาจะเรียนศาสตร์ทุกศาสตร์ที่จะมาใช้คน ตั้งแต่ลายมือจนลายตีนขออภัย เอาคนไปฝึกโรงเรียน ในการที่จะให้คนนี้
มีรถมานะ
สามารถใช้ให้เกิดคุณภาพ
อนุโมทนา
ให้ได้ประโยชน์ให้มากที่สุด
ครับ
ว่าจะทำอย่างไรให้คนนั้น ใช้ความสามารถที่ถูกคนถูกเวลาถูกสถานที่ อันนี้เป็นส่วน ของการใช้คน บริหารงานมันก็อยู่ในเกี่ยวข้องกัน เวลาไหนควรช้าเวลาไหนควรเร็ว งานที่มันเหมาะ กับเรากับคนกับใครอะไรยังไง อันนี้พวกเราทั้งหลายมา ได้เรียนรู้นะ หรือว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน เราต้องการความเจริญ เราจะเจริญได้อย่างไร
เอาครับ
อันนี้เราก็ต้องมาเรียนรู้ศึกษา
อาจารย์ยาวจากดงยางนะครับ
พัฒนาปัญญา ทำอย่างไรจะให้มันเกิดความรู้ทำอย่างไรจะให้มันเกิดปัญญา คนที่มีปัญญาเนี่ยมัน ท่านจึงบอกว่า อย่าประมาทปัญญา เพราะว่าถ้ามีปัญญาแล้วเนี่ย มันจะสามารถใช้ปัญญานั้นบูรณาการ ทางที่จะให้เกิดปัญญามีอะไร สุตตมยปัญญา ฟัง การฟังเนี่ยมันเป็นการสร้างปัญญาทางลัดมากเลยนะครับ คือคนที่เขาเอามาพูดคนที่เขาเอามาเขียนเนี่ย เขาเพาะบ่มประสบการณ์ ที่เขาได้เรียนเขาได้ทดลองเหมือนนักวิทยาศาสตร์ ไม่รู้กี่ครั้ง ไม่รู้ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วเขาก็เอามาพูดให้เราฟัง กว่าที่เขาจะรู้กว่าที่เขาจะเข้าใจนะโอ้ย เอาชีวิตทั้งชีวิตนะ เอามาเขียนเป็นตำรา แล้วก็เอามาพูดให้เราฟังว่า อย่างธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ หรือว่าครูบาอาจารย์ที่ท่านมีประสบการณ์ ท่านเอาชีวิตแลกมานะครับ ถ้าเราอยากมีปัญญาเราฟัง อยากเป็นคนเช่นไร ก็ศึกษา เรียนรู้กับคนเช่นนั้น เราก็จะซึมซับเอา ประสบการณ์ปฏิปทาแนวทาง กับท่านกับของคนอย่างท่าน ซึ่งมันจะเป็นกลุ่ม ที่ผมบอกว่า พระที่ไปกับพระสารีบุตรเนี่ยคือพระที่เจริญปัญญา พระที่ไปกับพระโมคคัลลาเจริญฤทธิ์ อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับพระเจ้าท่านตรัสไว้อย่างนั้น พระที่ไปกับพระมหากัสสปะก็เจริญทางด้านธุดงค์ ไปกับองค์ใดก็เป็นปฏิปทา ไปกับพระเทวทัตก็ มีอกุศลธรรมอันลามก ใครจะไปกับเทวทัตบ้าง ไม่มีใครอยากไปหรอก แต่ว่ามันอาจจะได้ไปก็ได้เด้อ ถ้าไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร อันนี้พวกเราทั้งหลายก็มาศึกษา ปัญญา จากการฟังนะครับ อันนี้ทางลัดนะครับ ท่านฟังเทปท่านฟังซีดีสมัยก่อนผมฟังเทปท่านพระอาจารย์ ฟังเทปครูบาอาจารย์ ฟังจน ฟังส่วนหนึ่งคือฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจฟังส่วนหนึ่งฟังเพื่อเอาไปเทศ คือให้มันรู้หลักรู้แนวทาง แต่พอฟังไปฟังมามันซึมซับกัน โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวแต่ฟัง เวลาใครพูดอะไร เป็นพระเป็นโยม อย่าเอาทิฏฐิอย่าเอามานะว่าโอ้ เป็นโยมมาพูดเป็นเด็กมาพูดเป็นพระใหม่มาพูด คือฟังว่าเขาพูดเรื่องอะไร ไม่ใช่ฟังว่าใครเป็นคนพูด แต่เบื้องต้นเราก็จะฟังว่าใคร
ผล
แต่ถ้าฟังให้ได้ต้องฟังว่าเขาพูดเรื่องอะไร
อะไรครับ
เพราะว่าธรรมะเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้อยู่ที่คนมันอยู่ที่ธรรม บางครั้งบางทีนี่มัน ไม่ได้อยู่ว่าใคร เป็นครูบาอาจารย์ แม้แต่ผมเนี่ยลูกศิษย์ผมเทศเนี่ย บางทีเขาไม่ได้เทศด้วยแต่ผมนี่ต่ำตึ้งเลย ที่ผมพูดไว้ มีพระองค์หนึ่งบอกว่าโอ้ ใครจะมีโยมศรัทธาเยอะๆใครจะมีใครมาถวายเยอะๆผมไม่สนหรอก พวกที่เขาถวายเยอะๆพวกนั้นละเป็นหนี้เขาเยอะตายกู ผมซื้ออึกเลย ผมนี่ไม่มีคนมาถวายเยอะผมก็พอฉันพออยู่อยู่ผมไม่ต้องเป็นหนี้ใคร
คุบาทร
แกพูดออกมาอีกคำหนึ่งไม่ต้องไปพูดหวานกับใครก็ได้ โอ้ เอาบางทีเนี่ยมันอยาก ให้เขาดีใจมันก็ต้องพูดหวานนะครับโยม สาธุ โอ้ยน้ำปานะอร่อยมากไม่รู้กินไม่กินอร่อยมาก โอ้ยโยมทำไม ดูเนี่ย บุญนะเนี่ย โอ้ยสาธุ ดูหน้าตาโยมผ่องใสมากคนว่า จักผ่องใสบ่ผ่องใสก็ผ่องใสไปหมด คือบางทีมันต้องพูดดีกับเขาอะ เวลาเขาเอามาถวายมันก็ เหมือนกับ เป็นหนี้เขาอะ ท่านไม่ได้เทศให้ผมฟังนะครับท่านนั่งพูดกับเพื่อนผมนี่ตึ้งเลยโธ่โธ่โธ่วะ กูนี่เป็นหนี้คักละตัวนี่วะ อันนี้ธรรมะนะครับ